สวัสดีค่ะ
กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน
ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความยากลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเอง และสร้างความมั่งคั่งใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทยจงได้
ทั้งหมดจะราชขอบคุณ 3 2 1
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกผมโรงเรียนอารยเกษตร โรงเรียนบ้านกประกอบครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะมานำเสนอความสำเร็จของโรงเรียนอารยเกษตรครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภัสราชัยมนตรีมาจากโรงเรียนบ้านคลองประกอบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารินปานทองมาจากเรียนบ้านควนประกอบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริสราช่วยเทศมาจากโรงเรียนบ้านควนประกอบค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรเมธกล้าหาญนะครับ แล้วก็โรงเรียนของเราก็จะมีข้าวสังหยุดนะครับ อันนี้ทำกับชาวบ้านครับผม ก็จะเป็นข้าวกล่องครับ เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพัทลุงครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถ่านดูดกลิ่นครับ อันนี้ก็จะช่วยในการไปแขวนไว้ที่ตู้เสื้อผ้า และก็ในห้องน้ำครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดลตกแต่งบ้าน ถ้าอยากให้ดูดกลิ่นก็จะเปิดฝาครับผม
แล้วก็อันนี้นะคะก็คือน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ เราเอาไว้ใช้ในโรงเรียนของเราค่ะ เราทำกันเองเพื่อนำมาใช้ในโรงเรียนนะคะ ใช้สมุนไพรธรรมชาติค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ สามารถใช้ได้ตามประสงค์เลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เราจะนำเสนอก็คือลูกปัดมโนราค่ะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงค่ะ ที่ชุมชนของหนูนะคะ มีการทำแล้วก็มีการรำมโนราด้วยค่ะ นี่ค่ะคือตัวอย่างของน้องๆจากโรงเรียนบ้านควนประกอบค่ะ อันนี้การร้อยลูกปัดมโนราค่ะ ก็จะมีเป็นต่างหู จะมีพวงกุญแจ แล้วก็เป็นสร้อยค่ะ ทำมานานหรือยังคะ
2 ปีค่ะ
น้องเหรอคะ
นานแล้ว
ก็ได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ
ต่างหูค่ะ แล้วก็สร้อย พวงกุญแจค่ะ
พวงกุญแจค่ะ
ต่างหูค่ะ